ภาวะร่างกายเครียดนะคะ ให้ทุกคนสังเกตดังต่อไปนี้เนาะ หนึ่งนะคะ อดนอนเป็นประจำ นอนดึก พักผ่อนไม่เพียงพอ สอง มีอาการปวดต่างๆนะคะ ปวดหัว ปวดคอ ปวดไหล่ ปวดตัว ปวดขา ปวดแขน ถ้ามีอาการปวดแล้ว อย่าไปออกกำลังกาย หรือว่าไปบีบไปนวดนะคะทุกคน ใช้วิธีประคบ หรือยืดเส้น <laughs> ตามที่พี่ทำคลิปไปก่อนหน้านี้เนาะ ซึ่งพี่ทำแล้วมันได้ผลดีนะคะ เพราะอาการเหล่านี้ค่ะทุกคน มันแสดงให้เห็นถึงอาการของโรคต่อๆไป จากประสบการณ์ที่ดูแลคนป่วยมากว่า สาม ปี แล้วก็คลุกคลีกับคนป่วยทุกโรคทุกประเภทนะคะ จิตเวชซึมเศร้าก็เยอะนะคะ สโตรกก็เยอะ แล้วก็เมื่อเช้าทีมงานโทรมาเล่าให้ฟังว่าคนที่ไปเฝ้าคนป่วยเหมือนกัน เขาเป็นสโตรกนะคะ พี่ก็รู้จักคนนี้เพราะวงการเดียวกัน เราย่อมรู้จักกันเป็นธรรมดา เขาจะทำงานแบบหามรุ่งหามค่ำอดหลับอดนอน เพื่อเงินอย่างเดียว เพราะฉะนั้น พอถึงวันหนึ่งไม่ได้ดูแลตัวเอง ก็ไม่ได้ว่าอะไรนะคะ แต่ครั้งนี้ทั้งนั้น ถ้าใครที่อยู่ทีมพี่เนาะ มีอะไรโทรมาปรึกษาอย่างที่พี่บอก ประสบการณ์ทุกอย่างพี่นำมาเป็นที่ปรึกษา มาแนะนำบอกต่อให้กับทีมงานและกับญาติทุกคนที่ติดต่อกลับมาหาพี่นะคะ ถ้าโทรไม่รับพี่จะโทรกลับ ขอบคุณสำหรับการติดตาม